ฮายทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วนะคะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันนะคะ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ
แฮ่ รับอะไรดีคะ
เอาโกโก้ค่ะ
เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นโกโก้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟกลิ่นลิ้นจี่เป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผ้าพันคอสวยจัง ซื้อที่ไหนอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ เป็นผ้าพันคอยายกัญชงอ่ะ เขาว่ากันว่ามีเรื่องเล่าด้วยนะ บีมว่าเราไปดื่มกาแฟกันเถอะ ถ้าไม่ไปบีมไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิรอด้วย ฮ่า วันนี้สนุกมากเลย
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้บีมพาไปเที่ยวอีก
อืม สนุกดีเนาะที่เนี่ยไม่จับมือถือเลย
บีมอ่ะอยากให้หมู่บ้านเป็นที่รู้จักกันที่นอกจากต้นพญาเสือโคร่ง อยากให้คนได้มาลองกินกาแฟลิ้นจี่ของโปรดบีม นึกแล้วมันก็จะดีเนาะ
เออบีมแล้วเรื่องที่แกจะเล่าให้เราฟังอะ ผ้าพันคออะ
อ๋ออันนี้เหรอ ไม่มีอะไรหรอกบีมหยอกเล่น จริงๆแล้วผ้าพันคอเนี้ยแม่บีมถักด้วยใยกัญชงให้กับมือเลย แม่บอกว่ากว่าจะได้ผืนหนึ่งเนี่ยยากมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าคนในหมู่บ้านเราอ่ะคนไหนได้ไป เราจะถือว่าคนคนนั้นมีคุณค่ามาก
อืม
ๆมิ้ว เราว่าเราต้องไปแล้วนะ เราดีใจมากๆเลยนะที่เจอมิ้ว
เราก็เหมือนกัน ร้องไห้ทำไม
หนูลูก มืดค่ำแล้วนะลูก ลุงจะกลับแล้วนะ อยู่คนเดียวตรงนี้อันตรายนะ
อ๋อหนูมากับ
ขอเอาเป็น
ครับ
กาแฟกลิ่นลิ้นจี่ค่ะ
กาแฟได้แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ ลูกสาวผมเองแหละเขาที่จริงเขามีความฝันว่าอยากเป็นไกด์ในชุมชนนะ แต่น่าเสียดายเขาเสียไปก่อนก็เลยไม่ได้ทำเรื่องนั้น
แม้เราจะอยู่ต่างฟากฟ้า แต่สายใจก็ยังคอยตามหา ในคืนวันที่เคยพบกันนั้น
ไฮทุกคน และเมนูปากวันนี้ของเราก็คือ กาแฟกลิ่นลิ้นจี่แห่งหมู่บ้านขุนช่างเคียนค่ะ
ต่อให้ลมพัดพาความห่วงใยและที่ใจพร้อมอุ่นอกในทุกครั้งเธอคือดวงที่ลอยในคืนนั้น คือความหวังที่ยังไม่เคยจาง
เราทำให้คนรู้จักหมู่บ้านเธอได้แล้วนะ